วันนี้ผมก็จะลองเอาวิธีการดูสถิติของรูเล็ตนะผมมาใช้กับบาคาร่าลองดูนะครับ ว่ามันจะได้กำไรหรือเปล่า เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องทุนน้อยสร้างรายได้นะครับ วันนี้ผมก็จะลองเอาวิธีการดูสถิติของรูเล็ตนะผมมาใช้กับบาคาร่าลองดูนะครับ ว่ามันจะได้กำไรหรือเปล่า โอเคผมแล้วก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะผมก็อยากจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้นะที่นี้เลยนะผมว่าผมนั้นนะครับไม่มีเจตนาที่จะอบรมหรือว่าสั่งสอนท่านผู้ชมเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะชักชวนหรือว่าแนะนำให้ท่านผู้ชมนั้นเข้ามาเล่นด้วยนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นดูคลิปนี้เพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์พอนะครับผมโอเคผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับเราก็เริ่มเล่นกันเลยนะครับผม ผมก็จะดูในส่วนของสีเป็นหลักนะผมสีไหนนะผมมันเยอะที่สุดนะครับ ผมก็จะเข้าไปเล่นที่สีนั้นนะครับผมก็ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น 5 กับ 6 นะผมสีแดง 5 นะผมสีน้ำเงิน 6 นะครับ ผมก็จะไม่เล่น เพราะว่ามันใกล้เคียงกันเกินไปนะครับผมจะเล่นสีที่มันห่างชั้นกันนะครับ ก็อย่างเช่น ห้อง ขอหาก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่ดูเหมือนกัน มีห้องเดียวนะผมก็คือ ห้องที่ 4 แล้วก็ห้องที่ 8 ก็เริ่มที่จะ ห่างชั้นเหมือนกันนะผม เล่นได้นะครับ ห้องที่ 8 นะ ห้องที่ 4 ห้องที่ 4 น่าสนใจเหมือนกันนะผม โอเคครับมามันห่างกัน ขึ้นไปอีกหนึ่งรอบนะผมเราก็เข้ามาเลยนะครับ ผมก็จะไปที่สีแดงเลยนะผม เพราะว่า ผมจะดู ตรงสีที่มันห่างชั้นเป็นแหลกนะ โอเคครับผมก็เท่าที่ผมมองดูนะครับ มันเป็นลักษณะเหมือน เขาเรียกว่า น่าจะเป็นเขาไพ่ ไม่ติดนะผมก็คือมันจะเป็น แดง นะครับผมน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน แล้วก็แดงน้ำเงินตอนนี้มันจะเป็นลักษณะปิงปองนะครับผม ก็มีโอกาสสูงนะครับที่มันจะออกแดง ถ้าเกิดว่า เราลงแดงเรามีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับรอบนี้ พร้อมกับเปอร์เซ็นต์ที่มันจะออกสีแดงมัน มีสูงด้วยนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะ ได้กำไรหรือไม่นะครับผม ทุนที่ผมเอาเข้ามานะผมก็300บาทนะครับผมทุนที่ผมเอาเข้ามานะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่ต้องไปดูมันนะผมไม่ต้องไปดูมันเลยนะครับ มันยิ่งทำให้เรานั้นเสียนะผมเปอร์เซ็นต์ตรง เจ้ามือผู้เล่นเสมอตรงนี้ผมอย่าไปดูมันนะครับ ถึงแม้รอบนี้มันจะบอกว่า 70% นะผม ออกสีแดงนะผม คือ มันไม่ใช่นะผมตรงนี้มันเป็น ตรงที่ น่าจะเป็น คนที่ลงนะผม ว่าฝั่งไหนเยอะฝั่งไหนน้อยนะผมก็จะไปสีแดงเหมือนเดิมนะครับรอบเมื่อกี้กำไรมา ไม้ทบผมก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเสมอผมหยุดนะผม หยุด1รอบนะครับผมจะเล่น5รอบ เสมอก็ หน้าวางนะผมหน้าวางนะเสมอ โอเคผมรอบนี้เราเสียนะครับ ผมก็จะทบไปที่200บาท คือว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ค่อยห่างกันมากนะผม ถ้าเปอร์เซ็นต์มันห่างกันมากนะครับ เราเข้ามาเล่นโอกาสทำกำไรมีสูงนะผม รอบนี้ผมจะยังไม่เล่นนะผมคิดว่ารอบนี้ น่าจะออกสีน้ำเงินนะครับหรือว่า player นะผมคิดว่านะครับ คนก็ลงที่สีแดงเยอะนะผม6โอเคผมยังเป็นปิงปองอยู่นะครับ ผมก็จะไปสีแดงเลยนะผมจะไม่เล่นเป็นปิงปองนะครับเพราะว่า เปอร์เซ็นต์นะผมมันบอกว่าสีแดงเยอะกว่านะผมยังยึดหลักเดิมนะครับ200บาท ผมจะเล่น5รอบนะครับ ไม้ทบก็เป็นไม้ทบ ธรรมดานะผม ไม่ใช่ไม้ทบพิเศษนะครับ ผมจะเหลือทุนเอาไว้ที่95บาทเผื่อเราได้ปั่นต่อนะครับ โอเคผมก็ขอดึงเข้า เลข8นะครับผม ตอนนี้ไม้โทบของผมนะครับ มีอยู่2ไม้นะผม ไม้ที่3ขึ้นไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมนะผมไป200นี่1วิ โอเคผม ตอนนี้ผมทำกำไรไป2รอบ ขาดทุน1รอบ ท่านผู้ชมไปดู ช่องไหนท่านผู้ชมก็จะได้ยินคำว่า ห้ามนั่งนานห้ามนั่งนานนะผมก็ มันเป็นความจริงนะผมถ้าไม้ทุบเราไม่ยาวนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะนั่งนานนะผม ตอนนี้ผมก็ กดไปที่อีกแล้วครับผมอีกแล้วผมกดไปที่4รอบนะผม รอบสุดท้าย เราจะรอไหมท่านผู้ชมหรือว่าจะปิดคลิปคือตอนนี้ผมก็ได้กำไรเท่าเดิมนะผมคลิปที่แล้วนะผมก็ได้กำไรที่580บาทนะผมรวมทุนนะครับกำไรก็280นะครับ โอเคผมงั้นผมขอปิดคลิปเลยนะครับผม ก็กำไร280บาทเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับผมจะ หาห้องที่มัน มี ระดับความห่างชั้นกัน เยอะกว่านี้นะผมแล้วก็เวลาในการเล่นนะผมก็ ให้มันน้อยกว่านี้นะครับผม ก็คือผมจะเข้ามาที่ห้องประมาณ 16-17 นะผมประมาณนั้นนะ 16-17% นะผม โอเคผมก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดผมต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถนนเส้นนั้นที่เราสองคนเคยผ่านกล่องของขวัญกล่องนั้นตุ๊กตาตัวนั้นที่เธอให้ฉันยังจำมันได้ไหม ปลอกหมอนที่น้ำลายเธอเยื่อใส่ ช่อดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้ ทุกๆสิ่งและทุกทุกอย่าง